สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Charoenjit Podcast Prosperous Invest Prosperous Mind เจริญลงทุนกับ Charoenjit ครับ วันนี้พบกันเป็น episode ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงกรณีเรื่องของการโอนหุ้นครับ ก็มีโอกาสได้ให้บริการลูกค้านะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการโอนหุ้นนะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าการโอนหุ้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำได้ การโอนหุ้นระหว่างจากบุคคลหนึ่งไปอีกบุคคลหนึ่งนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะครับ แต่ว่า ก็ต้องมีขั้นตอนนะครับ วันนี้อยากจะขออนุญาตมา อัปเดตให้ฟังนะครับ เผื่อนักลงทุนทุกท่านนะครับ ในกรณีที่จะต้องมีการโอนหุ้นจะทำอย่างไร นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนครับ สมัยก่อนเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เปิดโอกาสให้ นักลงทุนแต่ละท่านเนี่ยสามารถโอนหุ้นได้ อย่างอิสระเลยนะครับ คือต้องต้องบอกก่อนว่า สมัยนี้เนี่ยการ จัดเก็บหุ้นของนักลงทุนแต่ละท่านในพอร์ตเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของแบบไม่มีใบหุ้น หรือที่เรียกว่า skipless skipless นะครับ skipless นะครับก็คือเป็นไม่มีใบหุ้นมีหุ้นที่โชว์อยู่ในพอร์ตเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นมันก็อยู่บนระบบออนไลน์อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในสมัยก่อนเนี่ย ทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เปิดโอกาสให้ นักลงทุนเนี่ยที่จะสามารถโอนหุ้นได้ อย่าง ง่ายดายด้วยการที่เพียงแต่ ส่งคำส่งแบบฟอร์มนะครับหรือว่าแจ้งกับทาง โบรกเกอร์ที่ดูแลอยู่นะครับแจ้งกับบริษัทหลักทรัพย์ที่ดูแลอยู่ที่ดูแลพอร์ตของท่านอยู่นะครับอาจจะมีการเซ็นเอกสารนิดหน่อยหรืออาจจะมีการเสียค่าธรรมเนียมบ้างนะครับก็สามารถโอนจาก นักลงทุนท่านหนึ่ง ไปยังนักลงทุนอีกท่านหนึ่งได้จะโบรกเดียวกันก็ได้หรือ จะ คนละโบรกก็ได้สามารถโอนได้อย่างค่อนข้างอิสระและก็ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นการโอนหุ้นเปลี่ยนมือไปมาเนี่ยก็สามารถทำได้โดยง่ายนะครับหรือแม้กระทั่งการ ถ้าเป็นลักษณะของหุ้นที่ไม่ใช่ skipless แต่เป็นใบหุ้น ก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่า สลักหลังเปลี่ยนชื่อแล้วก็ นำไปโอนเข้า พอร์ตของอีกคนหนึ่งโดยที่อาจจะมีเอกสารนิดหน่อยเช่นเดียวกันเอกสารประกอบนิดหน่อยเช่นเดียวกันแต่ก็สามารถทำได้ที่โบรกเกอร์นั้นๆที่ดูแลท่านอยู่เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตในช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้นะครับทางตลาดหลักทรัพย์เองก็มีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับมีความเข้มงวดมากขึ้นในเรื่องของการโอนหุ้นเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ได้พูดถึงว่ากรณีการโอนหุ้นเนี่ยทำได้โดยง่ายด้วยการที่ว่าเนื่องจากหุ้นเป็น skipless แล้ว สามารถที่จะแจ้งโอนจากลูกนักลงทุนท่านหนึ่งไปนักลงทุนอีกท่านหนึ่งได้ทันทีแล้วมันก็จะไปแบบระบบออนไลน์นะครับอาจจะใช้เวลาสักหนึ่งวันหรือสองวันก็ตามแต่มันก็สามารถโอนไปได้โดยง่ายนะครับแต่สมัยนี้นะครับไอการโอนแบบง่ายแบบนี้เนี่ย ทางตลาดหลักทรัพย์เปิดโอกาสให้โอนได้อยู่เฉพาะ สอง กรณีเท่านั้นนะครับ เฉพาะ สอง กรณีเท่านั้น หนึ่ง คือโอนกันระหว่างสามีภรรยา ที่ จดทะเบียนตามกฎหมายนะครับ โอนได้เฉพาะสามีภรรยาที่จดทะเบียนตามกฎหมาย ซึ่งในการโอนเนี่ยก็จะต้องมีการสอบถาม นอกเหนือจากการส่งแบบฟอร์มตามโบรกเกอร์เหมือนกับสมัยก่อนแล้ว เช่นเคยนะครับ ก็จะต้องมีการสอบถามหลักฐานเรื่องของการเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายด้วยนะครับ อันนี้คือกรณีแรกสามารถโอนแบบสามีไปภรรยาหรือภรรยามาสามีนะครับ โดยมีการขอหลักฐานเพิ่มเติม อีกกรณีหนึ่งคือ พ่อแม่โอนให้ลูกนะครับ พ่อโอนให้ลูก แม่โอนให้ลูก โอนได้นะครับ เป็นในกรณีนี้ก็จะมีการสอบถามหลักฐานเพิ่มเติมเช่นเดียวกันในกรณีที่ว่า เป็นพ่อแม่ลูก เออเป็นพ่อแม่หรือลูกกันจริงหรือเปล่า ซึ่งหลักฐานก็จะมีตั้งแต่ตัว ทะเบียนบ้านใช่ไหมครับ ที่จะมีบอกว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นใครนะครับ หรือว่าเอ่อเรื่องของใบเกิดก็มีสอบถามกันถึงขั้นนั้นก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเป็นสามีภรรยาที่จดทะเบียนตามกฎหมายนะครับ หรือว่าเป็นพ่อแม่ให้ลูกก็สามารถโอนได้แบบ โดยง่ายนะครับ คือแจ้งความจำนงกับทางบริษัทหลักทรัพย์ ก็สามารถทำรายการโอนได้ทันที นะครับ กรณีนี้เนี่ยไม่นับรวม ถึงการที่ลูกโอนกลับขึ้นไปที่พ่อแม่นะครับ กรณีนี้ทางตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้อนุญาตนะครับ มีเพียงแต่โอนเอ่อมีแต่เพียงแต่ว่าโอนจากพ่อแม่ลงมาสู่ลูกเท่านั้น แม้ว่ามีหลักฐานเลยชัดเจนว่าเป็นลูก เป็นพ่อแม่กัน แต่ลูกไม่สามารถที่จะโอนขึ้นไปยังพ่อแม่ได้นะครับ ทีนี้พอเราพูดพอเราทราบแบบนี้แล้ว กรณีที่ เป็นแบบนี้แล้วตลาดหลักทรัพย์ให้ทำยังไงนะครับ ให้ทำยังไงนะครับ ก็จะต้องมีการไปปิดโอนที่ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์นะครับ ก็ตลาดหลักทรัพย์ชั้นหนึ่งนะครับ อาคารตลาดหลักทรัพย์ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วคุณจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้หุ้นเนี่ยจะอยู่ในรูปแบบของ skipless ใช่ไหมครับ อยู่ในพอร์ตของแต่ละท่านอยู่ในระบบ ที่เป็นออนไลน์นะครับ วิธีการก็คือแต่ละท่านเนี่ย ต้องไปแจ้งความจำนงกับทางบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ขอเบิกใบหุ้นออกมานะครับ ซึ่งการขอเบิกใบหุ้นใบหุ้นเนี่ยก็จะมีหลักฐานก็จะต้องมีแบบฟอร์มใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบฟอร์มแบบฟอร์มขอถอนหลักทรัพย์ของศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ด้วยนะครับ ซึ่งจะต้องมีการกรอกชื่อหุ้นจำนวนหุ้น กรอกชื่อนามสกุล กรอก ข้อมูลที่อยู่สำหรับการจัดส่งใบหุ้นนะครับ แล้วก็มีลายเซ็นประกอบด้วยสำเนาบัตรประชาชนนะครับ ซึ่ง ค่อนข้างจะต้องระมัดระวังในการทำเอกสารพอสมควรนะครับ การขูดลบขีดค่าเซ็นกำกับอะไรก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยโดยที่ถ้ามีการขูดลบขีดค่าต้องมีการเซ็นกำกับ แต่ถ้าเป็นกรณีลายเซ็น ก็ ต้องเซ็นใหม่ไม่สามารถที่จะเซ็นกำกับใดๆได้เพราะว่าทางตลาดทรัพย์ก็ค่อนข้างจะเข้มงวดนะครับมีแบบฟอร์มขอถอนใบหุ้นมีแบบฟอร์มเอ่อมีแบบฟอร์มของทางบริษัทหลักทรัพย์มีแบบฟอร์มขอถอนใบหุ้นของศูนย์รับฝากหลักทรัพย์มีสำเนาบัตรประชาชนเซ็นลายเซ็นเหมือนกันนะครับก็จึงจะดำเนินการได้การ ถอนใบหุ้นก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับแล้วทาง ตลาดทรัพย์ ผ่านทางโบรกเกอร์เนี่ยก็จะมีการจัดส่งทางไปรษณีย์นะครับจัดส่งทางไปรษณีย์ไปที่ นักลงทุนที่ทำการถอนใบหุ้นก็จะได้ใบหุ้นที่มีชื่อของนักลงทุนออกมามีจำนวนหุ้นเสร็จแล้วจะโอนหุ้นทำอย่างไรนะครับก็ ผู้ผู้ผู้โอนนะครับถ้าถ้าสามารถไปได้นะครับผู้โอนกับ ผู้รับโอนนะครับก็สามารถที่จะ ไปทำรายการพร้อมกันที่ ตลาดหลักทรัพย์นะครับ ติดบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะครับก็ทางตลาดทรัพย์ก็มีแบบฟอร์มให้เซ็น แล้วก็ทำรายการโอนนะครับก็ใบหุ้นก็จะเปลี่ยนชื่อจาก ท่านหนึ่งไปเป็นอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านนั้นท่านที่เป็นผู้ถือหุ้นคนใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะเอา ใบหุ้นนั้นไปเข้าพอร์ตโบรกเกอร์ตามที่ตัวเองได้ เปิดเอาไว้นะครับกรณีที่ผู้โอนไม่สามารถที่จะไปทำรายการได้ทำอย่างไรนะครับทางตลาดหลักทรัพย์เขาก็เปิดโอกาสให้คนที่เป็นผู้รับโอนเนี่ยเป็นคนไปทำนะครับก็ต้องเตรียมเอกสารทุกอย่างไปให้ครบถ้วนนะครับและสำคัญก็คือจะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนกับบัตรประชาชนตัวจริงของผู้โอนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผู้รับโอนไปทำแทนได้นะครับเพราะว่าผู้รับโอนจะเป็นคนเซ็นเอกสารทั้งหมดแต่ว่าต้องมีสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงของผู้โอนไปด้วยส่วนผู้รับโอนนั้นก็แน่นอนก็ต้องเตรียมไปอยู่แล้วก็คือ เอกสารการ ตัวสำเนาบัตรประชาชนและก็บัตรประชาชนของตัวเองโดยที่ ถ้า โดยที่จะต้องมีเอกสารที่ทาง ศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ออกให้เซ็นนะครับหรือถ้าไม่งั้นก็สามารถไปดาวน์โหลด ที่จะ เซ็นไว้ก่อนแล้วก็เตรียมเข้าไปแล้วก็ถือใบหุ้นซึ่งได้รับการเซ็นโอนโดยผู้ถือหุ้นเดิมเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นผู้รับโอนนะครับก็ต้องมีใบหุ้นที่ได้รับการเซ็นโอนเรียบร้อยแล้วมีสำเนาบัตรประชาชนของทั้งสองฝ่ายมีบัตรประชาชนตัวจริงของทั้งสองฝ่ายแล้วก็มีแบบฟอร์มที่ทางศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ให้เซ็นจึงจะทำรายการเปลี่ยนหุ้นเป็นชื่อของตัวเองแล้วก็จึงจะเอาไปเข้าพอร์ตตามที่ตัวเองได้เปิดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็มีโอกาสได้มาทบทวนนะครับคือตัวผมเองก็ได้มีโอกาสทำรายการแล้วก็บางทีก็มีโอกาสได้ไปสอบถามข้อมูลจากทางตลาดหลักทรัพย์นะครับก็ ก็มีข้อมูลประมาณนี้ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะครับทวนอีกทีหนึ่งนะครับการโอนหุ้นแบบ ที่เป็น skipless นะครับที่โอนแบบแจ้งความจำนงกับโบรกเกอร์แล้วโอนได้ทันทีเนี่ยได้เฉพาะกรณีสามีภรรยาที่ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็คุณพ่อคุณแม่โอนให้ลูกนะครับลูกโอนกลับไปที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้หรือแม้กระทั่งจะเป็นญาติพี่น้องอะไรกัน ก็จะไม่ได้ทุกกรณีนะครับ ในส่วนของการไปทำรายการโอนก็ไปทำรายการโอนได้ที่ตลาดหลักทรัพย์นะครับถอนใบหุ้นออกมาก่อนนะครับถ้าถอนใบหุ้นออกมาแล้วผู้โอนสะดวกก็ไปพร้อมกันนะครับกับผู้รับโอนไปทำรายการให้เสร็จภายในวันเดียวแล้วก็ได้รับใบหุ้นใบใหม่ไปหรือถ้าไม่สะดวกนะครับผู้โอนก็เตรียมเอกสารหลักฐานทุกอย่างเซ็นโอนหุ้นให้เรียบร้อยเตรียมเอกสารทุกอย่างมอบให้กับผู้รับโอนไปทำรายการที่ตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันก็จะได้หลักทรัพย์เป็นชื่อตัวเองแล้วก็ไปเอาเข้าพอร์ตอีกทีหนึ่งนะครับส่วนรายละเอียดเรื่องค่าธรรมเนียมหรือว่าเอ่อเรื่องระยะเวลาที่มันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำกันก็ต้องเรียนผู้ลงทุนท่านที่จะสอบถาม ไปยังบริษัทหลักทรัพย์ที่ดูแลท่านนะครับก็จะมีความแตกต่าง กันไปในในในบางรายละเอียดนะครับแต่ภาพรวมก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่ผมดูแลลูกค้าอยู่ ดูแลลูกค้าดูแลนักลงทุนอยู่ที่ หลักทรัพย์กสิกรไทยที่ทำงานอยู่เป็นประจำนะครับรูปแบบเป็นประมาณนี้แต่ว่าถ้าจะเป็นบริษัทหลักทรัพย์อื่นก็อาจจะมีความแตกต่างกันไปบางกรณีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเอามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่าในมุมของนักลงทุนที่เขาอยากจะโอนหุ้นจากคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรแต่ในกรณีนี้ไม่นับรวมที่โอนไปชื่อตัวเองนะครับโอนไปชื่อตัวเองไม่ว่าจะอยู่โบรก เดียวกันหรือว่าไปต่างโบรกถ้าเป็นชื่อตัวเองทำได้ทุกกรณีนะครับก็ยังไงเป็นชื่อตัวเองอยู่แล้วเพียงแต่แจ้งความจำจำนงก็ที่จะสามารถโอนหุ้นได้ทางโบรกเกอร์ทางบริษัทหลักทรัพย์ก็จะอำนวยความสะดวกให้มีค่าใช้จ่ายแตกต่างกันไปเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเอามาฝากกันนะครับแล้วก็ ถ้ามีข้อสงสัยอย่างไรก็สามารถสอบถามพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ